จบแบบสวยงาม บิณฑ์-เอกพันธ์ บุกวัดเจดีย์เคลียร์ใจปมดราม่าไลฟ์สด ที่วัดเจดีย์ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากที่เป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่อง จากกรณีที่นายเอกพันธ์และนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นักแสดงชื่อดัง ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook บริเวณอุโบสถชั้นล่าง ที่ตั้งรูปแกะสลักของไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์จนกลายเป็นปมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ และยังส่งผลให้วัดเจดีย์ได้สั่งพักงานเจ้าหน้าที่วัด 16 คน ที่คอยดูแลสถานที่ เนื่องจากผิดกฎเกณฑ์กติกาที่กำหนดไว้ นายเอกพันธ์และบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นัดหมายเข้ามากราบนมัสการ พระครูพุทธเจตยาภิมลเจ้าอาวาสวัดเจดีย์โดยทั้งคู่ได้เดินทางมารอเจ้าอาวาสซึ่งติดกิจนิมนต์ในงานศาสตร์เดือน 12 นครศรีธรรมราช รวมทั้งภารกิจในการรับถวายสิ่งของจากมูลนิธิ Miracle of Life กว่า 3 ชั่วโมง ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกเชิญไปพบเจ้าอาวาสวัดบนกุฏิ โดยการเข้าพบไม่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้ารับฟังการพูดคุยเจรจา รวมทั้งแจ้งว่าพระครูพุทธเจตยาภิมลงดให้สัมภาษณ์ทุกกรณี ต่อมาหลังจากใช้เวลาพูดคุยเกือบ 40 นาที ได้เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพ โดยพระครูพุทธเจติยาภิมลได้นำวัตถุมงคลและผ้ายันมามอบให้นายเอกพันธ์และนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์รวมทั้งคณะทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อมานายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้กราบนมัสการขอโทษเจ้าอาวาสรวมทั้งได้ขอโทษเจ้าหน้าที่ทั้ง 16 คน ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้เข้าใจสถานการณ์แล้วว่ามีเหตุและผลอย่างไร เหตุใดถึงมีข้อห้าม แต่จริงๆนั้นไม่ได้มีการไลฟ์สด แต่ห้ามไลฟ์สดโดยที่ถือวัตถุมงคลเข้าไปแสดงในไลฟ์สด นั่นคือประเด็นสำคัญ ซึ่งทางตนได้ทราบสาเหตุแล้ว ส่วนปัญหาของเจ้าหน้าที่ 16 คน ขณะนี้ได้ขอโทษถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เข้าใจว่าเป็นน้ำใจของเจ้าหน้าที่ที่เห็นเป็นบิณฑ์และเอกพันธ์ที่เข้าไปตรงนั้นจึงทำการต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งในเรื่องนี้ทางเจ้าอาวาสได้กล่าวตักเตือนเจ้าหน้าที่แล้ว และได้ให้กลับมาทำงานที่วัดตามปกติ แต่ให้ไปทำหน้าที่อื่นทำให้เบาใจถือว่าทุกอย่างจบลงด้วยดี